เอา
มันดังบ่นี่
ดังต่อ
<laughs> ได้อยู่ติคือว่าถ่ายคน
ได้ กะถ่ายอยู่นี่ดิ ไป ไป ไป
เกียร์สองแน่นอนนี่
เออ
จะทดเกียร์หนึ่งเลยนะ
จะทดให้หยัง ไม่ต้องทด
เหรอ
เอ้ย ไวปานนี้มันสิเกียร์หนึ่งได้ เออ ต่อ
อืดๆ ดิ ฟ้าสะดวกฟ้า
เลี้ยว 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 มันไวได้นี่เตี้ย เข้าโค้ง จะเข้าโค้งไวปานนี้ไหม
เอาสิ
เออ
มันไวมันบ่
ไวแล้วมันสิเอามันบ่อยู่
มันดีอันเลยโค้ง
เออ
เขาว่าถ้าเขาขี่นำถนน เขาว่าเขากะระยะบ่ถูกว่ะ
อ๋อ
เขาย้านเขาตกร่องถนนอยู่
ขี่ไปเรื่อยๆ มันก็ชินต่อ
มันกะบ่ถูก อันนี้มันพื้นที่กว้าง มันก็เลยกะได้อยู่ ขี่ไป บ่ย้านตกร่อง
มันก็สอบใบขับขี่แล้วมันสิสอบได้
ก็บ่ได้ พอยัง เมื่อยแล้ว เก๋ง
ไปจอดพักหม่องม่วง
เดี๋ยวย้ำจอด จอดตรงไหนวะ <laughs> ย้ำจอดก็จอด ก็ต้องเหยียบทั้งคลัตช์ เหยียบทั้งเบรก แล้วก็ให้เป็นเกียร์ว่างนั่นเนาะ
เออ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ออกห่างมาเนี่ย เราจะไปจอดใกล้มันเหรอ วัดเกียร์ว่างบัดนี้
วางแล้ว
เออ ดึงเบรกมือ เออ หา เออ ว่าง รอด